ในตอนนี้ทุกๆคนกำลังกังวลเชื้อโควิด สิบเก้า กันนะครับผม วันนี้พี่หมอก็เลยอยากจะมาแนะนำให้รู้จักกับหมอที่เก่งที่สุดที่รักษาโควิด สิบเก้า นั่นก็คือภูมิคุ้มกันของตัวเราเองเลยครับ เราจะทำยังไงนะครับ ให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด วันนี้หมอมีเคล็ดลับให้ ห้า ข้อครับ หนึ่ง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมง อันนี้ก็ช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สอง โดนแดดตอนช่วงเช้าก่อน แปดโมงเช้า ตัวนี้จะช่วยกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันของเราดีมากยิ่งขึ้น เพื่อรับวิตามินจากแสงแดดนะครับ สาม ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อยอาทิตย์ละ สาม วัน สี่ ทานโยเกิร์ตตอนเช้าก็สามารถช่วยได้นะครับ และข้อสุดท้ายข้อ ห้า ทานกระเทียม อาหารเสริมต่างๆ วิตามิน เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันของตัวเราเอง ทั้งหมดนี้คือวิธีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง และจะเป็นคุณหมอที่เก่งที่สุดที่จะรักษาสุขภาพของตัวคุณเองนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ